อัสสลามุอะลัยกุม และสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประวัติศาสตร์ปาตานี เราจะพาทุกคนไปศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์รัฐปาตานี ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ต่อจากความเดิมใน อี พี สาม หลังจากที่ปายาตุนัตปาอินติรา และประชาชนได้เข้ารับอิสลามในวันนั้น จากนั้นเชคซาอีดจึงได้บอกพระองค์ไปว่า เมื่อท่านเปลี่ยนศาสนาแล้ว สิ่งที่ควรทำต่อไปคือการเปลี่ยนพระนาม เพื่อที่จะให้ได้รับความจำเริญจากพระเจ้า เมื่อพระองค์ได้ยินดังนั้น เลยไม่ได้คิดอะไรมาก เลยบอกให้เชคซาอีดเป็นคนตั้งพระนามใหม่ให้พระองค์เองเลย เชคซาอีดจึงได้ให้พระนามใหม่แก่พระองค์ว่า ซุลตันอิสมาเอลชาห์ ซิลุลลอฮ์ฟิลอาลัม คำว่าอิสมาเอลนั้นเป็นพระนามใหม่ของพระองค์ และคำว่าสุลต่านนั้นแปลว่ากษัตริย์ ซึ่งเป็นภาษาอาหรับ และคำว่าชาห์นั้นมาจากภาษาเปอร์เซีย ซึ่งแปลว่ากษัตริย์เช่นกัน เชคซาอีดรู้ดีว่าต้องให้ชื่อแบบนี้ เพราะในตอนนั้นมีกลุ่มชนต่างชาติใหญ่ๆอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มชาวอาหรับและชาวเปอร์เซีย เพื่อป้องกันการเบาะแว้งกัน เชคซาอีดเลยใส่คำทั้งสองนั้นรวมกันเลย เมื่อได้ตั้งพระนามใหม่ตามแบบอิสลามเสร็จแล้ว พระองค์จึงได้ขอให้เชคซาอีดตั้งพระนามใหม่แก่ลูกของพระองค์อีกสามคน ซึ่งเชคซาอีดก็ได้ตั้งพระนามใหม่ให้ลูกคนโตจากเดิมที่ชื่อว่ากรุพิชัยไพนา เป็นมุซัฟฟา และคนที่สองนามเดิมว่าตนกูมหาจายา เป็นอาอิชะห์ และคนที่สามนามเดิมว่ามหาจายาไปนา เป็นมันซุร เชคซาอีดยังได้เรียกแผ่นดินนี้จากเดิมที่มีชื่อว่าปาตานี ให้กลายเป็นปาตานีดารุสสลาม ที่แปลว่าปาตานีดินแดนแห่งความสันติสุข เพื่อให้ลูกหลานรุ่นต่อๆไปได้รู้ว่าปาตานีนี้ได้ผลัดแผ่นดินเป็นอิสลามแล้ว เพราะการที่จะใช้คำว่าดารุสสลามนั้น จะต้องเป็นประเทศอิสลามแน่นอน นับว่าเชคซาอีดเป็นคนที่มองการไกลมากๆ เมื่อเสร็จการเปลี่ยนพระนามทั้งสี่องค์แล้ว พระองค์จึงได้มอบเงิน แร่ ทอง และผ้ามากมายให้กับเชคซาอีดเพื่อเป็นการขอบคุณและให้เกียรติเชคเป็นอย่างสูง เมื่อเชคซาอีดได้รับสิ่งของแล้ว เขาก็ขอตัวเพื่อกลับบ้านเกิด คือบ้านปาไซ ตามธรรมเนียมปฏิบัติของต่างชาติที่จะเข้ามายังประเทศที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเองนั้น จะต้องมาเข้าเฝ้ากับกษัตริย์ ก่อนที่จะมอบสิ่งของให้กับกษัตริย์ผู้นั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติ และเพื่อให้ง่ายต่อการทำกิจการต่างๆของพวกเขา มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกประเทศ จนวันหนึ่งได้มีเรือสำเภาขนาดใหญ่จากจีนมาเทียบเมืองปาตานี เหล่าพ่อค้าชาวจีนนั้นก็ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์ และได้มอบดินปืนแก่พระองค์เป็นจำนวน สี่ร้อย กิโลกรัม จากนั้นพวกเขาก็ได้ขอตัวเพื่อไปยังจุดหมายต่อไป เมื่อได้ดินปืนมาแล้ว พระองค์ก็คิดอยู่นานว่าจะทำยังไงต่อไปกับสิ่งของที่ได้มา จึงได้มาประชุมกับเหล่าเสนาถึงเรื่องดังกล่าว เหล่าเสนาจึงได้บอกไปว่า พระองค์จะเอาอย่างไรก็ให้สุดแต่พระองค์เลย ข้าพร้อมรับสนอง พระองค์ก็คิดไปคิดมา ก็นึกออกว่าประเทศของเรายังไม่มีปืนใหญ่เลยนี่ ข้าอายประเทศอื่นมากๆ ที่เรายังไม่มีปืนใหญ่สักที พระองค์จึงได้สั่งให้เสนาไปสร้างปืนใหญ่ขึ้นมา โดยจะทำด้วยทองแดง แต่ในขณะนั้น ทองแดงยังมีไม่มากพอที่จะใช้ค้าขายกับต่างประเทศ จึงได้ออกกฎห้ามใครก็ตามซื้อขายทองแดงเป็นเวลาสามปี เสนาก็รับบัญชาและกลับไปทำหน้าที่ต่อไป จนมาวันหนึ่ง พ่อค้าจากเกาะสุมาตราได้แล่นเรือมาถึงเขตปาตานี เขามีชื่อว่าแชงกัมเบาะ กับลูกน้องอีกคนหนึ่งมีชื่อว่าอับดุลมุมิน เขาได้ไปเสนอขายทองแดงแก่ชาวบ้านในราคางามๆ จนพวกเขายอมซื้อมา แชก็ได้สั่งลูกน้องให้เอาของลงจากเรือไปให้พวกเขา จากนั้นเขาก็ได้แล่นเรือต่อไป จนไปเจอกับทหารที่ประจำการอยู่แถวริมชายทะเล ทหารก็เรียกตรวจทันที และเมื่อทหารได้รู้ว่าพวกเขาได้ขายทองแดง ทำให้เขาทั้งสองโดนจับกุมตัว จากนั้นก็ถูกพาไปพบกับแม่ทัพเรือ เพื่อให้ตัดสินว่าจะเอายังไง แม่ทัพก็ได้พาชายทั้งสองไปเข้าเฝ้ากับพระองค์เพื่อตัดสินความ จากนั้นพระองค์ก็ต้องตัดสินตามเดิมโดยการประหาร เพราะกษัตริย์เมื่อพูดอะไรไปแล้วจะคืนคำไม่ได้ และถ้าเกิดว่าปล่อยตัวเขาไป กฎหมายที่ตั้งไว้มันก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ ชายทั้งสองคนนั้นเลยต้องถูกนำตัวไปประหาร และเมื่อประหารเสร็จแล้ว ศพของทั้งสองก็ถูกทิ้งถ่วงลงแม่น้ำ เพราะประเพณีในสมัยนั้น เมื่อใครก็ตามที่ถูกโทษประหาร จะไม่สามารถฝังศพลงในดินได้ จึงต้องทำการถ่วงน้ำแทน เมื่อทหารเอาศพของทั้งสองทิ้งน้ำ ปรากฏว่าศพของทั้งสองลอยขึ้นในแนวดิ่ง แทนที่ปกติแล้วจะต้องเป็นแนวนอน ศพของแชคกอมเบาะจมน้ำแค่ถึงเอว ทำให้ส่วนที่เหลือของเขาลอยอยู่บนน้ำ ส่วนลูกน้องของเขาร่างจมไปถึงอก ทำให้ส่วนอกบนถึงหัวลอยขึ้นมาเหนือน้ำ เมื่อถึงเวลาน้ำขึ้นน้ำลง พวกเขาก็ไปตามกระแสน้ำ จนเวลาได้ผ่านไปสามวัน ชาวบ้านก็เกิดความวิตกว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จึงได้ไปบอกผู้มีอำนาจในพื้นที่นั้นๆ จนผู้นั้นเขาได้ไปทูลกับพระองค์ พระองค์จึงได้สั่งทหารให้นำตัวพวกเขาขึ้นมาและไปฝัง แต่จะเป็นสถานที่ที่แยกโดยเฉพาะ แต่ในขณะที่ทหารได้แบกศพไปนั้น ศพของแช่งกำเบาะก็ได้ยาวขึ้น ในขณะที่กำลังจะทำการฝัง ทหารก็ไม่รู้จะทำยังไง เลยได้พับขาของเขา ทำให้การฝังร่างสำเร็จไปได้ด้วยดี นี่จึงเป็นที่มาของกูโบโตะปาเนียในปัจจุบัน จากนั้นเวลาก็ผ่านไป การหล่อปืนใหญ่ก็ได้เสร็จสมบูรณ์ แต่ปรากฏว่าปืนใหญ่นั้นมันบางเกินไป ถ้าเกิดขืนลองยิงขึ้นมา อาจทำให้ระเบิดได้ ฉะนั้นพระองค์จึงได้สั่งให้ทำการทุบปืนทิ้ง และนำมาหล่อขึ้นมาใหม่ ซึ่งเวลาก็ได้ผ่านไปสามปี การหล่อปืนใหญ่จึงได้เสร็จ และในครั้งนี้ได้ปืนใหญ่มาสามกระบอก แต่ละกระบอกก็มีชื่อของมัน โดยกระบอกแรกมีชื่อว่าสรีเนกรา กระบอกที่สองมีชื่อว่าโตโบะ กระบอกสุดท้ายมีชื่อว่า นางลิ่วลิ่ว ชื่อนางลิ่วลิ่วนี้อาจจะเป็นเพราะการให้เกียรติชาวจีนที่ได้ส่งสิ่งของนั้นมาให้แก่พระองค์ โดยผู้ที่ได้หล่อปืนใหญ่ทั้งสามนี้มีชื่อว่าเชคอับดุลซอมัด ซึ่งปืนใหญ่ทั้งสามได้เสร็จสมบูรณ์ในวันอังคาร ปีหนู วันที่ สามสิบ เดือนรอมฎอน ฮิจริยะห์ที่ สองร้อยแปดสิบ แต่เลขปีอาจจะมีการคลาดเคลื่อนไป แต่เพื่อนๆอย่าสับสนกับปืนใหญ่อีกสามอันนะครับ ซึ่งมันจะเกิดหลังจากเรื่องราวนี้ ที่หนึ่งในสามกระบอกนั้น ตั้งอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน หลังจากการหล่อปืนใหญ่เสร็จแล้ว สุลต่านอิสมาเอลชาห์ก็ได้เสด็จสวรรคต พระโอรสคนโตของพระองค์จึงได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งปาตานีดารุสลามต่อไป จึงนับเป็นกษัตริย์อิสลามที่ปกครองปาตานีเป็นพระองค์ที่สอง